สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พ้อกัน <laughs> พ้อกันกับ Kanya Happy Family นะจ๊ะ นี่ลูกสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า what you want to say?
Um,
No, you you forget now. Normally long ago what you say so?
um, I don't know.
You say อะไรนะ welcome to อะไรนะ เอเอว่า happy อะไรนะ happy family ไม่ใช่เหรอ
Yeah.
อะไร what you say อ่ะสวัสดีค่ะ again.
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
Come Ava Family ค่ะ
Yeah, and what Eva will show today?
Um, food.
Fruit? And show daddy.
Fruit.
มาบ้านพ่อปูเด้อจ้ะมา หาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะคลิปไปจักสิเฮ็ดหยังมาบ้านพ่อปูก็เฮ็ดคลิป เบิ่งอ้อมบ้านเนาะจ้ะมีสวนสวนบักบวบ นี่บ้านเล่าเนาะจ้ะสวนบักบวบงามๆคีรอน อันนี้ร้านไอ้ลูกของพี่สาว Say hello.
Hello.
<laughs> Hello everybody. I will I will make video for you know YouTube.
What?
It's okay. <laughs> Kiron doesn't know.
Look.
Whatever will show. What's that? อ๋อ หนูตัดเอบักบวบเนาะจ้ะเบิ้งในบักบวบยักบักย่างหลายเลย ดอกบักบวบเนาะจ้ะเบิ้งโอ้เห็นไหมดอกบักบวบ ต้นบักบวบ เนี่ย ยอดบักบวบเนาะจ้ะบวบฝรั่งเนาะจ้ะนี่บวบฝรั่งงามงามบวบฝรั่งใหญ่ใหญ่เดี๋ยวจะไปแกงเลี่ยงแซ่บๆนะจ๊ะลูกสาวบอกว่าทำคลิปทำคลิปมามีทำคลิปว่าสั่นก็เลยตอนแรกบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเนาะจ้ะลูกมันอันนี้ก็เลยอ่ะเฮ็ดก็เฮ็ดอ่ะเอวาโชว์เหรออ่ะคีรอนโชว์
Ouch.
โอ้ be careful now ให้ดิเอวา look
Uh,
I show อืมมันมีหนามเนาะจ้ะมีหนามสักหน่อยหนึ่งโอ้ be careful นะ เสียงดัง เมื่อกี้แฟนมันตัดไม้เนาะจ้ะเสียงมันดังอยู่ข้างเอ่อหลังบ้านพามาหน้าบ้านเนาะจ้ะนี่หน้าบ้าน เอาร้านกสิโซดอกไม้เอาเอวา what you want to show?
um, I want to
อืมแลนอยากออกกล้องเนาะจ้ะนั่งกระดาอยากเฮ็ดกล้องเอโชว์สวยไหม
สวยไหม
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
<laughs> เด็กน้อยเนาะจ้ะเด็กน้อย นี่พาพาชมเอหน้าบ้านเนาะจ้ะนี่หน้าบ้านพ่อปูนี่หน้าบ้านพ่อปูเนาะจ้ะหน้าบ้านเล่า <laughs> หลานไส้
These, Mommy, look.
หน้าบ้านพ่อปูนะจ๊ะ
Here.
วิวดีอยู่อยู่พี่อ่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ ดอกไม้สวยไหมคะ <laughs> What you want to say, Kilon? You say something?
Um,
Say hello everybody.
no. Uh, hello, everybody.
<laughs> เด็กน้อยฝรั่งตาสั่งเนาะจ้ะ What's that? Gaga will give out. Don't pick it. Gaga will give out. เธอดอกไม้ปา we go again เนาะ No content เลยบ่มีหยังสิ อุ้ยดอกไม้หายไปแล้ว
Look, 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 Mommy.
ดอกกุหลาบไอ้ว่า say say look everybody.
Look, everybody's สวยไหม
สวยไหมคะ <laughs> ถ้ามา we go out the back ปะอันนี้ก็เป็นทางถนนแล้วเนาะจ้ะทางถนน อันนี้ทางเข้าบ้านเราบ้านเราติดถนนเลยเนาะจ้ะบ้านพ่อปู่
สวยไหม สวยไหม
หนูอยู่ผีมาก่อนเนาะจ้ะตอนมาใหม่ๆมาอยู่นี่เอาไปมาก็มีหม่องของเจ้าของเนาะจ้ะเดินเล่นรับลมชมวิวนำกันนะจ๊ะ
สวยไหม
<laughs> อยากออกกล้องนุ่มน้อย เพิ่นเว้าเพิ่นฟังภาษาไทยบ่ออกบ่ได้ฝรั่ง
สวยไหม
สวยไหมคะเดี๋ยวพาเบิ่งอันนี้หลังบ้านนะจ๊ะนี่หลังบ้าน หลังบ้านเล่า นี่หลังบ้านเราเรานอนอยู่นั่นนะจ๊ะนี่เป๋หลังบ้านกว้างกว้างนะจ๊ะอยู่พี่บรรยากาศดีๆอันนี้ก็เป็นเนหมองแนวห้องเก็บของนะจ๊ะ <laughs> ใบไม้ก็มาโชว์นะจ๊ะหนุ่มหน่อยเอ้ยนี่อันนี้หลังบ้านเล่าแล้ว หลังบ้านก็ดีนะจ๊ะมีสวน มีสวนเป็นบ่อสวนปลูกผักหลังบ้าน สวนเราสวนหลังบ้านบักบวบขึ้นเองเนาะไอเราบ่ได้ตั้งใจปลูกหนูเอาไอ้พวกเศษอาหารน่ะ เอามาเทน่ะ พวกเศษผักเศษหญ้าน่ะ เดี๋ยวเราเฮานี่มันขึ้นเองงามงามเบิ่งงามอยู่ <laughs> ไปนะหวัดดีค่ะ เอาหวัดดีค่ะก่อน ไปแล้วแล้วแล้วลมดีดี
Daddy สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะนี่
Daddy สวัสดีค่ะ
ลูกสาวลูกสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลุกลุกใส่หน้าลุก หลานกับปู่เล่นกันเนาะจ้ะ เรามีลูกสองคนหนึ่ง มีแฟนหนูกับ baby สาวเพิ่น แฟนหนูก็ตัดไม้ไว้เป็นใน winter งวดถัดไปเนาะจ้ะ เก็บไม้แบบเนี้ย ตัดไม้เก็บไม้มาเจมส์ say hello
Hello.
หนุ่มหน่อยก็อยากเขา
These are weeds, right?
เก็บไม้แบบนี้เนาะจ้ะเก็บไม้ไว้ ตัดไม้เป็นยังจ้ะตัดไม้ไว้เป็นแบบ ไว้ เอ่อก่อไฟในบ้านเนาะจ้ะ
I will not.
ลูกชายเจมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตัดไม้เป็นแบบนี้เนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> ไม้เบิงตัดเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เก็บไว้ โอ้มา yourself เอามาก็มาเป็นท่อนๆแล้วมาผ่าเอาเนาะจ้ะ เก็บไว้ช่วงหน้าร้อน เก็บช่วงหน้าร้อนแล้วก็เก็บไว้เป็นหน้าหนาวทุกปีสิเฮ็ดแบบเนี้ย ถ้าเราบ่เฮ็ดนะมันก็เราต้องไปซื้อไม้เขาอะมาก่อไฟในบ้านเนาะจ้ะ มันก็สิเอาแบบประหยัดจักหน่อยเราก็ต้องไปหาขนไม้มาเองเนาะจ้ะ โอ้โอ้ยบังหอบไม้มาโชว์โอ้โอ้โอ้ be careful your feet.
Um,
<laughs>
Yeah.
You very strong.
We'll see you later about calling for a haircut.
Take care, Dad.
I probably will have to have seven hours.
Yeah.
เราไปหากินข้าวเนาะจ้ะ อยู่นี่หัวแต่แรง
Well, what's seven?
What was the bird stabbing on in Tyrone?
เด็กน้อย
Under sixteen football game.
What what you say when first time when mommy make a video? What you try to say? สวัสดีค่ะอะไรนะ Welcome to Ava family. What you say นะ ไหน say
สวัสดีค่ะ Welcome to Ava Family ค่ะ
อันนี้ลูกสาวคนใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้ลูกชายคนกลาง
ค่ะ
แล้วก็คนน้อยคนนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยหนาคือผู้ใดหนาคือพ่อหนาคือแม่
Daddy สวัสดีค่ะ
นะจ๊ะ สวัสดีค่ะเลดี้
Yeah.
<laughs> ลูกสาว มันอยู่ย่างแต่แข้งรัวเนาะจ้ะให้เฮ็ดเอ่อวิดีโอหนู <laughs> บอกเพิ่นว่าหนูสิเฮ็ดวิดีโอลืมบอกมื้อนี้บ่มีกะจิกะใจเออวันธรรมดาเนาะจ้ะมันเป็นวันในหยุด ก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอปานใดเลยบ่ทันมีเวลาลงหั้นนะลูกมันว่าทำเลยทำเลยมามีอะอะถ่ายก็ถ่ายนะจ๊ะถ่ายเลยข้าวนี้ได้ถ่ายละถ่ายเลย ชมบ้านนะจ๊ะชมวิว วิวบ้านพ่อปู่อืมวิวดีดีเด้อบ่เออวิวดีมากๆเนี่ยหนูก็ยังมักเลยขนาดอยู่พีมาโดนหนูก็มักคือกันเด้น่ะ วิวดีดี
Um, what else? Mommy, what else?
วิวบ้านพ่อปู่
Mommy,
สวยงาม
what else? So so.
That's it now. เบิ่งอันนี้โรงเก็บของเนาะจ้ะโรงเก็บของบ่บ่แม่นบ้าน แต่ว่ามันก็บ้านใหญ่ปานบ้านหลังหนึ่งแหละแต่เป็นห้องเก็บของโรงเก็บของจังซี้ เก็บของ ต่างๆเนาะจ้ะ บ้านก็อยู่อีกมุมหนึ่งตรงนู้น เออบ้านก็อีกมุมหนึ่งมีที่ที่เรากว้างขวางอยู่ เฮ้ย งั้นขอบคุณได้หลายๆด้วยจ้า
กินข้าวยัง
นี่ให้กินข้าวยัง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่มาเอ รับชมกันเนาะจ้าว่างๆหนูสิเฮ็ดคลิปแล้วมานั่งมานั่งเมาม้อยกันเนาะจ้าสิ
Spicy ไหม Spicy ไหม
มาอัปเดตให้บางคนก็ว่ากัญญาหายไปไหนตั้งนานเนาะจ้ะเพราะแต่มัวแต่ปั๊มลูกเฮ็ดลูกอยู่เนาะจ้ะเลยบ่ค่อยเอ มีเวลาเข้า YouTube เลยพอคลอดเนี่ยคลอดคนนี้มาปั๊บนี่ก็ พอลูกคลอดปั๊บก็ท้องอีกแล้ว ลูกคลอดปั๊บก็ท้องแล้วสามคนนี่กำลังใหญ่เลยเนี่ย อันนี้เขาสองขวบเนาะจ้ะเดี๋ยวลูกเอ่อหนูก็สิเริ่มเฮ็ดเอ่อ YouTube บ่อยๆละเริ่มเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดคลิปลงบ่อยๆเนาะจ้ะก็สิพ้อกัน บ่อยขึ้นเนาะจ้ะขอบคุณที่มารับชมด้วยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ